ใครที่อยากได้แป้งวันนะคะ ใช้แล้วเฮง ใช้แล้วสวย ใช้แล้วปัง วันกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าพี่จะเก่งแค่ไหน พี่ไม่สู้คนเฮงหรอกวันบอกเลยนะ พี่จะเก่งให้ตายเก่งมา10 ปี พี่ไม่สู้คนเฮงแค่วันเดียว หนูอายุ25 ปีพี่มีขนาดเนี้ย มีเงิน9 หลัก เนาะมีเงิน9 หลักมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และหนูบอกเลยว่าการที่หนูทำแป้งออกมาให้ลูกค้า แป้งหนูเนี่ยช่วยให้ลูกค้าหลาย ๆ คนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น แป้งวันสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วตอนนี้วันก็กำลังจะเดินทางนะคะ เห็นรถ10 ล้อมาอยู่ข้างหลังใหม่มาก ลูกค้าตอนนี้มันก็กำลังจะเดินทางแล้ว แล้วก็ กายวาจาจิตตังคือตบแล้วขอท่าน เดินทางปลอดภัยไปคุยงานธุรกิจการค้า หรืออะไรก็แล้วแต่หนูเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของดวง มีความเชื่อในเรื่องของความเฮงความปัง ว่าต่อให้เราเก่งขนาดไหน พี่การที่เราทำงาน คนที่เป็นนักธุรกิจหรือคนที่มีธุรกิจมันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขานับถือวันเป็นคนหนึ่งที่ มีปู่มีย่าแล้วทำแป้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น คือไม่ต้องเชื่อวันนะ แต่วันอยากให้พี่ลอง ขออย่างเดียวอย่าวางต่ำ แป้งวันหนึ่งตลับ590 บาท ด้านหลังมีเลข number ด้วย ให้ลุ้นโชค พี่ไม่ต้องเชื่อวัน หนูอยากให้พี่ได้ไปแล้วยกมือสาธุ ลองขอดู ขออะไรก็ได้ให้นึกถึงจิตใจตั้งมั่น กายวาจาจิตตังไป search ในเน็ตได้ หรือถ้าเกิดว่าท่องคาถาปู่ย่าไม่เป็นขอวันได้นะคะ เดี๋ยวนี้วันก็กำลังจะเดินทางไปคุยงานแล้ว วันบอกตรงนี้เลยนะ หนูไม่เคยคุยงานพลาดแม้แต่รายเดียว จริงๆ นอกจากว่าที่หนูมองแล้ว sense หนูไม่เอา หนูก็คือไม่ทำธุรกิจกับเขา แต่เท่าที่หนูขอมา4 ปี หนูได้หมดเลย1 ตลับ590ใครสั่งแป้งใครบูชาแป้งวัน2 ตลับขึ้นไป ลดเหลือตลับละ550 บาท จำให้ดี เก่งให้ตายไม่สู้คนเฮงแค่วันเดียว